ความขัดแย้งอีกจุดหนึ่งก็คือในตะวันออกกลางนะครับยังไม่มีแนวโน้มที่จะยุติในเร็ววันนี้หลังจากสงครามอิสราเอลฮามาสในกาซาครบ 200 วันเต็มแล้วท่ามกลางความกังวลหลังจากพบหลุมฝังศพหมู่ในโรงพยาบาลครับ เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันพลเรือนในกาซาพบร่างผู้เสียชีวิตหลายร้อยร่างถูกฝังที่โรงพยาบาลนัสเซอร์ในคานยูนิสทางตอนใต้ของกาซานะครับโดยโรงพยาบาลแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางการปะทะกันอย่างดุเดือดหลังจากอิสราเอลนำรถหุ้มเกราะไปปิดล้อมพื้นที่เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ
توجهنا إلى المكان، أتينا المكان بطواقمنا وقمنا بالمعدات البسيطة المتاحة لدينا بالتحري ومعرفة وجود الشهداء وأين انتقل الشهداء بشكل عام في المكان. وجدنا أن الاحتلال قام بعمل قبر جماعي. حسب البلاغات الواردة إلينا أن القبر به مئات الشهداء، يعني وردتنا إشارة ب 400 شهيد، وردتنا إشارة ب 300 شهيد. قمنا على مدار أيام، اليوم الثالث تقريبا، استخرجنا في الثلاث أيام ما يقارب 150 شهيد. هنالك مجهولين كثر، وهنالك ناس معرفين من خلال الكتاب على أكياس الموتى.
ขณะที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติได้แสดงความกังวลต่อรายงานการค้นพบหลุมฝังศพขนาดใหญ่นะครับนอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้จัดการสอบสวนอย่างโปร่งใสด้วยการเปิดทางให้คณะสอบสวนนานาชาติมีส่วนร่วมด้วย หลังจากเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์ไปพบร่างผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 313 ร่างที่โรงพยาบาลนัสเซอร์ในคานยูนิสและโรงพยาบาลอัลชีฟาในกาซาซิตี้ครับ
We are stressing the need for international investigations. There's a history here of impunity for gross violations, and so many of them have gone undetected and unreported on.
ด้านกองทัพอิสราเอลก็กำลังตรวจสอบรายงานการพบหลุมฝังศพหมู่ท่ามกลางกับการจับตามองจากนานาชาตินะครับโดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้แสดงความกังวลและเรียกร้องให้อิสราเอลเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้
We have seen those reports, and the reports are incredibly troubling, and we're inquiring on this with the government of Israel.
การค้นพบหลุมฝังศพหมู่ในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ถึง 2 แห่งของกาซาเกิดขึ้นในขณะที่สงครามครบ 200 วันและกำลังส่งผลกระทบเป็นวงกว้างครับเรามาดูตัวเลขของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมสงครามตลอด 200 วันที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า 34,000 คนในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงและเด็กชาวปาเลสไตน์ถึง72%ด้วยกันครับอาคารบ้านเรือนไม่ต่ำกว่า 300,000 หลังหรือคิดเป็น62%เสียหายอย่างหนักจากการโจมตีทั้งทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดินของอิสราเอลนะครับส่วนโรงพยาบาล 26 แห่งจากทั้งหมด 36 แห่งไม่สามารถเปิดทำการได้ครับ ขณะที่โรงพยาบาลอีก 10 แห่งที่เหลือก็ใช้การได้เพียงบางส่วนเท่านั้น ประชาชนอีกไม่ต่ำกว่า 1,100,000 คนกำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนอาหาร และทุกพื้นที่ทั่วกาซามีการประเมินว่าน่าจะตกอยู่ในภาวะอดอยากภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ และสำหรับสงครามที่ยังไม่มีแนวโน้มจะยุติลงในเร็วๆนี้มันก็เลยจุดชนวนการประท้วงที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งทั่วสหรัฐ อย่างในแผนที่ที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ถ้าเจาะเข้าไปเฉพาะในรัฐแมสซาชูเซตส์มีการประท้วงในมหาวิทยาลัยมากถึง 5 จุดด้วยกันนะครับ ครอบคลุมทั้งบอสตัน ฮาร์วาร์ด เอเมอร์สัน MIT ไปจนถึงทัฟส์ และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในรัฐนิวยอร์กก็ยังคงปักหลักตั้งเต็นท์ในสนามหญ้าเพื่อแสดงถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับชาวปาเลสไตน์ในกาซาด้วยครับ การเคลื่อนไหวของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยหลายแห่งทั่วสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากนักศึกษากว่า 100 คนในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียถูกจับนะครับ โดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยโคลัมเบียได้ประกาศระงับการเรียนการสอน ห้ามใช้คำพูดต่อต้านชาวยิวและห้ามแสดงพฤติกรรมคุกคามผู้อื่นโดยเด็ดขาด หลังจากนักศึกษาชาวยิวบางส่วนเผชิญการคุกคามจากผู้ประท้วงจนเริ่มสร้างความกังวลแต่ก็มีนักศึกษาชาวยิวอีกจำนวนไม่น้อยที่เข้าร่วมการประท้วงต่อต้านสงคราม เพื่อหวังเรียกร้องให้อิสราเอลยุติปฏิบัติการโจมตีประชาชนในกาซาครับ
I have never felt more proud to be Jewish and more in line with the values of my faith than when I was being taken out of Columbia's lawns with my hands zip-tied behind my back alongside 107 other students, risking safety and suspension in order to push our university to divest from genocide, apartheid, and occupation in Palestine.
This vote, the yeas are 79,
การประท้วงต่อต้านสงครามในกาซาที่ผุดขึ้น
the nays are 18.
เป็นดอกเห็ดใน
The motion to concur in the House Amendment to the Senate Amendment to H.R.
สถานศึกษา ทั่วสหรัฐ เกิดขึ้นในขณะที่วุฒิสภาได้ลงมติเห็น
815 is agreed to.
ชอบ เงินสนับสนุนให้บรรดาพันธมิตรนะครับโดยที่ประชุมได้ลงมติ 79 ต่อ 18 เสียง ไฟเขียวเงินสนับสนุนให้อิสราเอล ยูเครน และไต้หวัน แล้วก็เตรียมยื่นเสนอให้ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามเป็นกฎหมายต่อไปด้วยครับ โดยอิสราเอลจะได้รับเงินสนับสนุน 26,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เงินจำนวนนี้ครอบคลุมทั้งเงินช่วยเหลือด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และนี่เป็นโจทย์ใหญ่ของประธานาธิบดีโจไบเดนในการเลือกตั้งช่วงปลายปีนี้ด้วยครับ